หนุ่มแอบดูรังมดนี้อยู่เด็กชายถือสายยางฉีดน้ำลงบนหินก้อนเล็กๆน้ำท่วมจากฟ้าเข้าถ้ำเมืองมดถูกทำลายในเสี้ยววินาทีมดตายและบาดเจ็บนับไม่ถ้วนปรากฏว่าเด็กชายชื่อนิโก้เป็นปีศาจตัวน้อยเขามักถูกรังแกโดยเด็กในละแวกบ้านทุกครั้งหลังโดนแกล้งต่างก็ถือบ่อน้ำเพื่อระบายความโกรธที่จอมปลวกนำความขุ่นเคืองมาสู่มดลูกบอลน้ำพุ่งออกมาเหมือนลูกยางเพื่อให้อาณาจักรมดประสบความสูญเสียอย่างหนักเห็นมดรีบวิ่งหนีคุณยังไม่โกรธนิโก้ใช้กองหน้าตีรังมดรังมดอยู่ในเสี้ยววินาทีมดเหล่านี้กำลังจะโดนนิโก้เหยียบตายทันเวลาที่แม่ของนิโคโทรหาที่บ้านเพื่อทานอาหารเย็นมดคู่นี้เพิ่งประสบอุบัติเหตุแต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมดพวกนี้คือจอมเวทแห่งอาณาจักรมดมองดูอาณาจักรมดที่ถูกทำลายนักมายากลแอบสาบานว่านิโก้จะยอมจ่ายแพงนักมายากลทดสอบนับครั้งไม่ถ้วนในที่สุดก็สร้างยาจิ๋วมีความสามารถในการหดตัวมนุษย์ในคืนพายุฝนฟ้าคะนองผู้วิเศษนำกองทัพทหารลอบเข้ามาในห้องของเขาและเทยาใส่หูของเขาหลังจากตื่นนอนก็พบว่าตัวเองกลายเป็นเด็กขนาดเท่ามดทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ใหญ่ขึ้นทันใดกางเกงขาสั้นที่คุณเคยใส่ตอนนี้ใหญ่กว่าตัวคุณพันเท่าตกใจร้องกรีดแล้วล้มลงก่อนที่เขาจะทันโต้ตอบนิโก้ก็ถูกกองทัพมดจับไปหลังจากการเดินทางอันแสนวิเศษนิโก้ถูกนำตัวขึ้นศาลโดยกองทัพแห่งความรู้ที่โกรธแค้นผู้พิพากษาถือใบไม้ประกาศความผิดทั้งหมดที่คุณได้ทำคณะลูกขุนมดเดือดความโกรธแนะนำให้ประหารชีวิตทันทีณจุดนี้นิโก้กลัวจนไม่รู้ว่ามดก็มีอารยธรรมในยามอันตรายราชินีผู้ใจดียืนขึ้นต้องการให้โอกาสคุณเปลี่ยนแปลงคำตัดสินสุดท้ายคือให้คุณกลายเป็นมดประสบความทุกข์ยากของมดตัวใหม่สามารถหวนคืนสู่อิสรภาพเพื่อความอยู่รอดนิโก้ทำได้เพียงยอมรับและเริ่มสัมผัสชีวิตวันที่สองของค่ายฝึกมดแรกเกิดนิโก้เริ่มเรียนการรวบรวมอาหารพวกเขาจับมือกันเพื่อสร้างบันไดข้ามสนามหญ้าแต่ไม่สนใจที่จะสัมผัสประสบการณ์ทางอากาศโดยตรงนิโก้ล้มลงกับพื้นเหมือนอาหารสุนัขกลับกลายเป็นว่าอาหารของพวกมันคือเยลลี่บีนที่อยู่ตรงหน้ามดผลัดกันแบกไม้เรียวและปีนขึ้นไปบนกำแพงสูงอย่างแผ่วเบาแต่นี่สำหรับนิโก้มันเป็นภูเขาที่ผ่านไม่ได้นิโก้หงุดหงิดนิดหน่อยตอนนี้ในเวลานี้ฝูงตัวต่อพุ่งเข้าโจมตีอาณาจักรมดกองทัพมดแปลงร่างเพื่อโจมตีตอบโต้นิโก้กลัวจนหนีไม่พ้นบังเอิญมีพมรจับตาดูเขาฝูงตัวต่ออย่างท่วมท้นเริ่มการต่อสู้กับอาณาจักรมดพวกมันมาเพื่อจับหนอนฝูงมดยกหินขึ้นต่อสู้อย่างสุดกำลังในความตื่นตระหนกนิโก้ตกใจเอาขาคล้องคอแล้ววิ่งหนีไปแต่ในไม่ช้านางพญาผึ้งก็ขวางทางโชคดีที่นิโก้เจอปืนใหญ่รีบคว้ากระจกที่แตกสลายไปโฟกัสที่แสงแดดจุดประทัดสำเร็จการระเบิดทำให้ผึ้งกลัวออกไปนิโก้ใช้สติปัญญาของเขาเพื่อช่วยทุกคนมดก็ก้มหัวแสดงความเคารพพร้อมกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกในอาณาจักรมดนิโก้ได้รับความเคารพจากทุกคนจากนั้นเขาก็เริ่มสนุกเรียนรู้ทักษะการเอาชีวิตรอดด้วยความถ่อมตัวจากมดเขาได้ลิ้มรสน้ำของตัวหนอนและดื่มชาเขียวของอาณาจักรมดแล้วมดก็พาไปชมอนุสรณ์สถานเหล่านี้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของชาติเมื่อมาพร้อมรูปคนยักษ์มดทั้งหมดก้มศีรษะสลับกันปรากฏภาพบนกำแพงคือราชินีมดผู้สร้างอาณาจักรมดอีกบ้านแขวนรูปมารมดเรียกเขาว่าปีศาจที่ขว้างก้อนเมฆว่ากันว่าที่ที่อสูรโยนเมฆผ่านไป มดจะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมและจู่ๆนิโก้ก็นึกขึ้นได้ว่าคนในรูปเหมือนเป็นผู้ทำลายล้างนิโก้ตามหาเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนตอนนั้นนิโก้เซ็นสัญญากับเขาอีกไม่กี่วันเขาจะมาที่นี่เพื่อดูแลเมื่อถึงเวลานั้นอาณาจักรมดจะเผชิญภัยการสูญพันธุ์เพื่อป้องกันอาณาจักรมดจำเป็นต้องยกเลิกการนัดหมายโดยเร็วที่สุดเขาจึงชวนเพื่อนสองสามคนกลับบ้านกับเขาแต่พอเข้าประตูไปก็พบว่ามีพรมขนขวางทางอยู่นิโก้คิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงคิดหาวิธีพวกเขาใช้กลีบดอกเป็นร่มแล้วใช้ลมพัดลมพัดไปฝั่งตรงข้ามจากนั้นลองเรียกผู้ทำลายล้างตัวผิดเบอร์ผิดกระทันหันเพิ่งโทรหาฐานที่คุณคิดว่าคุณได้ยกเลิกสัญญาเป็นผลให้ในเช้าวันรุ่งขึ้นรถของผู้ทำลายล้างมาถึงเข้ามาเพื่อทำลายแมลงทั้งหมดบนสนามหญ้านิโคเห็นแล้ววิ่งไปที่จอมปลวกเพื่อบอกข่าวร้ายนี้ให้ทุกคนทราบและสารภาพว่าทำผิดจากนั้นกองทัพมดก็จัดประชุมฉุกเฉินข้อเสนอการใช้ยาพิษเพื่อทำให้ผู้ทำลายล้างมีขนาดเล็กลงด้วยวิธีนี้เขาจะไม่สามารถคุกคามอาณาจักรมดได้แต่ตอนนี้มีปัญหาที่ต้องเข้าหาผู้ทำลายล้างจึงจะลงมือได้แต่พลังมดก็สู้เขาไม่ได้การประชุมครั้งสุดท้ายตัดสินใจปล่อยและนักมายากลไปที่ดินแดนของผึ้งพันธมิตรการเจรจาต่อรองของรังมดตกเป็นเป้าหมายของผู้ทำลายล้างแล้วอาณาจักรมดจัดประชุมด่วนโปรดใช้ความคิดริเริ่มในการตอบกลับเขากล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งข้างในเต็มไปด้วยอาวุธร้ายแรงพลังมดสู้ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้เลยนิโก้ตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากผึ้งเขานัดพบผึ้งที่สนามหญ้าเพื่อเจรจาเป็นพันธมิตรกับพวกมันและบรรลุข้อตกลงอย่างรวดเร็วเพราะเพื่อปกป้องบ้านของพวกมันมดและผึ้งจึงรวมตัวกันเป็นพันธมิตรกันทำตามแผนของนิโก้มดเตรียมยาวิเศษพวกเขาใช้ผึ้งเป็นพาหนะการโจมตีมุ่งเป้าไปที่เครื่องกำจัดศัตรูพืชแต่อาวุธของผู้เหลือนิโก้มันไม่ง่ายเลยที่จะฝ่าฟันเข้าใกล้ผู้ทำลายล้างแต่พบว่าเขาใส่หูฟังอยู่ยาวิเศษไม่สามารถเทลงในมือของเขาได้นิโก้บินเหนือหัวของผู้ฆ่าแมลงไม่ทันใดโตสังเกตสักนิดเขากับผึ้งตัวหนึ่งตกลงมาที่พื้นนิโก้เห็นหัวฉีดของผู้เชี่ยวชาญใกล้เข้ามาแต่ผึ้งได้รับบาดเจ็บสาหัสและขยับไม่ได้ในช่วงเวลาที่สำคัญนิโก้ไม่เลือกวิ่งหนีเหมือนเมื่อก่อนดวงตาของเขาแข็งกระด้างขึ้นทันใดวิญญาณมดเตะเข้าทันทีจับนางพญาผึ้งที่หนักกว่าฉันหลายสิบเท่าเขาพาผึ้งไปกับเขาแล้วรีบหนีไปหันหน้าไปทางกำแพงสูงเก้าสิบองศาด้วยความกลัวนิโก้หยิบนางพญาผึ้งด้วยมือเดียวและเริ่มปีนเขาภายใต้การแนะนำของนิโก้ในที่สุดเราก็รอดพ้นจากความเจ็บปวดนี้แต่บัดนี้ผู้ทำลายล้างได้มาถึงท่ามดแล้วในยามอันตรายนิโก้ได้ไอเดียดีๆเขาผสมยาวิเศษสำหรับเข็มของผึ้งเมื่อผู้เชี่ยวชาญเผยช่องเขาก็บินตรงไปที่ตูดขาวของผู้เชี่ยวชาญยาออกฤทธิ์ทันทีผู้เชี่ยวชาญบ้านการกำจัดแมลงกลายเป็นตัวจิ๋วอย่างรวดเร็วตัวต่อที่ล้นหลามบินผ่านผู้เชี่ยวชาญต้องรีบขี่จักรยานเพื่อหนีเท่านี้ก็แก้วิกฤตมดได้สำเร็จและด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาจึงกลายเป็นฮีโร่ผู้วิเศษจึงนำยาลึกลับที่ฟื้นคืนร่างของเขาออกมาพอผ่านพวกนี้มาได้ก็โตขึ้นเยอะเลยเผชิญเพื่อนบ้านเขายังกล้าต่อต้านในขณะเดียวกันก็ถือว่ามดเป็นเพื่อนนดอีดีต่อคุณมักนำขนมกลับบ้านมาให้กินหนังกำลังจะจบเจอกันใหม่หนังหน้า